สวัสดีค่ะกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็มีรถดีๆมานำเสนอ บอกเลยว่าน่ารักกระทัดรัดเหมาะกับพวกเราตัวเล็กๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะพี่กิฟต์เป็นตัว MG3 นะคะ ปี 2019 เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรค่ะ 112 แรงม้าค่ะพี่กิฟต์
โอ้โห รถยังปีใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าราคาของเราเนี่ยคือเร้าใจสุดๆ มาพร้อมกับราคาเท่าไหร่คะน้องจอย
ใช่ค่ะ ราคาเพียง 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห สบายกระเป๋ามากๆค่ะ จะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเบาๆ เป็นยังไงบ้างคะ
5,000 กว่าบาทเองค่ะพี่กิฟต์ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกค่ะ
อ๋อ นั่นไง ต้องจัดแล้วค่ะ
ค่ะงั้นเรามาดู
เดี๋ยว
detail รถพร้อมกันเลยไหมคะพี่กิฟต์
ได้เลยค่ะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ
ค่ะ รายละเอียดด้านหน้านะคะ เราเริ่มที่ตัวไฟเลยค่ะ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ เป็นแบบ projector lens ค่ะ แบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ LED ตัวนี้พี่กิฟต์บอกเลยว่าเท่สุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ กระจังหน้าของเขาก็มาพร้อมกับรังผึ้งแบบ3มิติเวลาดูเนี่ยเท่มากๆ ด้านล่างสุดมาพร้อมกับสเกิร์ตเท่ๆด้วยค่ะ คันนี้จัดมาให้เต็มแล้วซื้อไปไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อดีไซน์ด้านข้างกันเลยค่ะ
ได้ค่ะพี่กิฟต์ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้แบบระบบไฟฟ้าได้เลยเป็นสี two-tone นะคะแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะพี่กิฟต์
ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับล้อแม็กของเขานะคะ เป็นขนาด 16 นิ้ว 5 ก้านหน้าเงา two-tone แบบนี้เลย บอกเลยว่าเวลารถขับเคลื่อนเนี่ยทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีมิติมากๆเลยนะคะน้องจอย
ถูกค่ะพี่กิฟต์ต่อด้วยนี่เลยค่ะหลังคา
ได้
moonroof นะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับตัวรถสีน้ำเงินมากเลยค่ะพี่กิฟต์
ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเองค่ะ
และในส่วนของมือจับนะคะพี่กิฟต์เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถเนียนกริบไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ
ใช่ค่ะสีของเขานี่บอกเลยนะคะว่าโดดเด่นมากๆ สีเงาใสปิ๊งคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมไม่ได้ทำสีมาเลยค่ะ เป็นสีเดิมๆนะ ถ้าคนไหนที่ชอบความเดิมไม่ควรพลาด MG3 คันนี้ค่ะ
เรามาต่อกันที่
ได้
detail ด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะน้องจอยบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยก็เท่สปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆที่มีความยืดออกมาแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ด้วยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะว่ามีความลากยาวจากด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้ เป็นแบบ3มิติด้วยนะคะ มีความเว้าความโค้ง ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะน้องจอยมีอะไรเพิ่มเติมอีกคะด้านล่างของเรา
ตรงนี้นะคะพี่กิฟต์มีเซ็นเซอร์ parking ถึง 3 จุดด้วยกันเลยทีเดียวค่ะพี่กิฟต์
โอ้โห เป็นการบ่งบอกแล้วก็เป็นสัญญาณเตือนให้กับเราเวลาถอยนั่นเองนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับสเกิร์ตเท่ๆท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตแบบนี้ด้วยค่ะน้องจอย
ค่ะแล้วก็ยังไม่หมดอีกค่ะพี่กิฟต์เรามาดูการเก็บของด้านในกันเลยค่ะว่าจะจุได้มากแค่ไหนค่ะ
ว้าว บอกเลยจ้า มีที่คั่นสัมภาระให้กับเรามาเรียบร้อยแล้ว เพื่อปิดบังสายตาจากคนด้านนอกนั่นเองนะคะน้องจอย เราจะใส่อะไรได้บ้างล่ะเนี่ย
ด้านในนี่ถือได้ว่าบรรจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะพี่กิฟต์คุ้มค่ากับราคาจริงๆค่ะ
โอ้โห อยากดูด้านในกันแล้วค่ะ งั้นเราไปดูด้านในกันเลยไหมคะ
ภายในนะคะอย่างที่พี่กิฟต์เห็นเลยค่ะเบาะสีดำแนวสปอร์ตลายกราฟิกสวยมากๆเลยค่ะพี่กิฟต์
ค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆให้กับเราแบบนี้เลย นั่งแล้วสบายสุดๆค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของกิฟนะคะ ของเขาก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ฝั่งซ้ายมือของเรามาพร้อมกับปุ่ม control รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง หน้าจอก็มาเป็นแบบแอนอล็อกแล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆ 50,000 โลเท่านั้นค่ะ
แล้วเรามาต่อกันที่คอนโซลเลยนะคะพี่กิฟต์คอนโซลของเขานะคะ slope สวยมาพร้อมกับลายกราฟิกเก๋ๆแล้วแถมหน้าจอนะคะ touch screen แบบนี้เลยค่ะพี่กิฟต์
โอ้โห ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เพราะหน้าจอของเขาก็มีขนาดใหญ่ด้วยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย ถัดลงมานะคะ ก็มาพร้อมกับปุ่มต่างๆของเขานะคะ เป็นการปรับในเรื่องอุณหภูมิของแอร์ อุณหภูมิของพัดลมนะคะ ได้ดั่งใจเราเลยเป็นแบบออโต้ด้วย ในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะ พร้อมเป็นนุ่นบวกลบให้กับเราด้วยเห็นไหมคะว่าคันนี้เล็กๆน่ารักแต่มีครบทุกอย่างจริงๆค่ะ
เห็นด้านนอกเป็นคันเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะแต่ด้านในของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะในส่วนของตัวเบาะนะคะก็เหมือนกับทางด้านหน้าเช่นกันค่ะเป็นเบาะหุ้มสีดำลายกราฟิกเท่ๆแบบนี้เลยค่ะโดยรวมนะคะรถซิตี้คาร์คันนี้น่าซื้อน่าใช้ตอบโจทย์ทุกๆการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองมากๆเลยค่ะ
โอ้โห นอกจากสีสันสะดุดตาราคาเร้าใจแล้วนะคะ ในเรื่องของเลขไมล์ก็น้อยมากๆ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาชมกันจริงๆกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road ค่ะ มาทดลองขับได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนกิฟต์กับน้องจอยต้องลาไปก่อน
ก็ต้องลาไปก่อน
บ๊ายบาย